คนที่แบบเรากลัวอ้วนตลอดเนาะเรากลัวอ้วนตลอดใช่จะออกกำลังกายหรอกค่ะไม่ออกกำลังกายไปเล่นโยคะไปตีกอล์ฟไปชกมวยไปเล่นเทนนิสอะไรพวกนี้มันจะใช้ร่างกายค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะเทนนิสนะคะเทนนิสเนี่ยต้องใช้เข่าเยอะมากค่ะต้องใช้ movement ต้องใช้อะไรตัวเนี่ยค่ะแล้วเราก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆนะคะเราใช้ชีวิตไปเรื่อยเนาะพี่บีออกกำลังกายเยอะไปแล้วนะแล้วก็คือหนักเกินไปแล้วนะเขาปวดแล้วเราก็ปวดเข่าปวดทุกส่วนนะคะของเราปวดกระดูกอะปวดไปถึงกระดูกนะคะแล้วก็โอเคนอนพักเดี๋ยวมันก็หายนอนพักเดี๋ยวมันก็หายนะก็คิดอย่างนั้นไงคือชะล่าใจนะคะก็เล่นเล่นไปเรื่อยเลยก็ยังไม่หยุดนะทีเนี้ยไปหาหมอคุณหมอก็บอกว่านี่เป็นอาการเริ่มต้นของเข่าเสื่อมนะบอก เราเพิ่งจะ47อะตอนนั้นเราคิดว่าเรา47ทำไมเข่าเสื่อมเร็วนะคะทำไมเร็วจังเลยแต่พอนึกย้อนกลับไปนะคะที่พี่บีเล่าให้ฟังว่าพี่บี ใช้ร่างกายยังไงบ้างอะไรบ้างนะคะก็คือมันก็อาจจะเป็นไปได้นะคะแล้วเราก็ต้องทนอยู่แล้วหมอก็บอกว่ามันไม่มีวิธีที่จะรักษาให้หายเข่าเสื่อมนี่คือต้องออกกำลังกายต้องใช้ออกกำลังกายหมายว่าออกกำลังกายเข่าหรือว่ากล้ามเนื้อนะคะกล้ามเนื้อที่อยู่ใกล้เข่าเราอะค่ะต้องออกกำลังกายให้กล้ามเนื้อแข็งแรงนะคะเพื่อที่จะช่วยพยุงการเดินการเหินการนั่งของเข่าของเรานะคะเนี่ย เราโอเคละโอเคเราก็มาเรื่อยๆใช้ชีวิตมาเรื่อยในการใช้ชีวิตที่แบบว่า รู้สึกไม่สะดวกสบายที่เข่าขวารู้สึกที่นั่งก็นั่งไม่ได้นั่งไอ้นี่ก็คือ รู้สึกขัดตลอดอะค่ะเข้าใจไหมคะเข้าใจไหมเหมือนแบบมันมีอะไรอยู่ที่เข่าอะตลอดเวลานะคะมันติดมันขัดอยู่ตลอดเวลาเล่าให้เพื่อนฟังเล่าให้แม่ฟังเล่าให้สามีฟังสามีก็ให้พาไปหาหมอไปหาหมอเสร็จก็ ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเขาให้ยามากินนะคะมียาตัวหนึ่งที่หมอให้ยามากินเป็นยาแก้ปวดเป็นยาเขาบอกคลายกล้ามอะไรของเขานั่นแหละค่ะให้พี่บีแล้วเขาให้พี่บีมากินยาตัวนั้นประมาณ2 เดือนกินอยู่2 เดือนก็โอเคนะแต่รู้สึกขัดเข่าอยู่นะคะเป็นเคมียังรู้สึกขัดเข่าอยู่ทีนี้ พี่บีก็เลยโทรไปคือพี่บีก็ทานสมุนไพรมาด้วยนะในระยะนี้ทานสมุนไพรมาด้วยพี่บีก็สูตรนี้ก็คือชาชงนะชาชง2ตอนเช้าเข้มๆนะคะ2ตอนเช้าแล้วก็ชาชง2ตอนเย็นนะคะ แล้วก็พิเศษสุดมีนะคะตัวนี้เลย เป็นเนี่ยแคปซูลพลัสนะคะแคปซูลพลัสหรือว่าสูตรนี้นะคะแม่ปูแนะนำมาสำหรับคนที่มีเรื่องกระดูกหรือว่าน้ำข้อเข่าหรือว่าอะไรพวกนี้แม่ปูแนะนำให้ทานชาแคปซูล ตัวนี้นะคะ2เม็ดตอนเช้า2เม็ดตอนเย็นนะคะวันนี้วันที่24พี่บี19 20 19 20 21 22 23 24 6วัน 6วันน่ะเป็น6วันที่พี่บีรู้สึกโล่งหัวเข่ามาก นะโล่งหัวเข่ามากวันนี้ไปเล่นเทนนิสอะค่ะเพิ่งจะกลับมาแล้วพี่บียังรู้สึกว่าเฮ้ยยังเดินได้อยู่อะ ยังแบบเฮ้ยยังไม่รู้สึกอะไรเลยมันจะรู้สึกแค่หน่วงๆตรงนี้เวลาเราออกกำลังกายนะคะขออนุญาตขออภัยนะคะขออนุญาตขออภัยนะคะ ตรงนี้นะคะมันจะรู้สึกตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะคะจริงๆพี่บีไม่ไปออกกำลังกายก็ได้ขออนุญาตนะคะขออนุญาตชอบกางเกงพี่บีไหมนะตรงนี้นะคะมันจะเป็นรอบๆรอบๆตรงนี้นะคะ พอเนี่ยพี่บีกลับมาแล้วพี่บีจะทำยังไงรู้ไหม พี่บีก็จะกินอีก พี่บีจะกินอีก เนี่ยค่ะเตรียมไว้แล้วนะคะ